สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะวันนี้มีซีรีส์เรื่องใหม่ของช่อง Workpoint มาแนะนำคุณผู้ชมค่ะอุ้ยนี่เสียงตอบรับดีมากๆถูกใจคนที่ชอบซีรีส์รักโรแมนติกกับเรื่อง Voice in the rain เสียงรักในสายฝนค่ะน่าติดตามทุกตอนคุณผู้ชมค่ะแต่ก่อนอื่นเช็คสภาพอากาศบ้านเราก่อนนะคะว่าตรงไหนเจอ the rain บ้างหรือเปล่า ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าทางตอนบนของภาคอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคกลางมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้าทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่และตรังทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะซีรีส์เรื่องใหม่ของช่อง Workpoint เรื่อง Voice in the Rain เสียงรักในสายฝนนะคะเรื่องราวรักโรแมนติกหวานๆเหมือนชุดดิฉันเลยค่ะแต่ว่านักแสดงนี่เขาขนทัพกันมาทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่คับคั่งทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นหลินมัชนดสุวรรณมาศกันกันตถาวรและนักแสดงเลือดใหม่น่าจับตามองอย่างณณภัทรวิไกรุ่งโรจน์ค่ะนี่เป็นเรื่องราวของรารินดีไซเนอร์สาวชื่อดังที่มักจะได้ยินเสียงความคิดของผู้ชายคนหนึ่งในทุกครั้งที่ฝนตกค่ะโดยเสียงนั้นมักจะเป็นแรงบันดาลใจให้เธอสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆได้เสมอเธออยากจะรู้ว่าเจ้าของเสียงนั้นเนี่ยคือใครแต่นึกไม่ถึงว่าเขาคนนั้นจะเป็นแทนไทยนักแสดงและนายแบบที่กำลังเป็นดาวรุ่งซึ่งแทนไทยเองก็ได้ยินเสียงความคิดของรารินมาโดยตลอดเช่นเดียวกันค่ะทั้งคู่เลยต้องการให้เสียงในสายฝนเนี่ยหายไปสักทีพยายามค้นหาต้นเหตุว่าเพราะอะไรถึงทำให้พวกเขาได้ยินเสียงของกันและกันค่ะกระทั่งพวกเขาได้ไปค้นพบความลับสำคัญบางอย่างจนนำไปสู่ปมปัญหาภายในใจที่ต่างฝ่ายต่างปิดบังแม้แค่ฟังเรื่องราวเนี่ยอยากจะเปิดดูซะตั้งแต่ตอนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะแต่ช้าก่อนค่ะซีรีส์ Voice in the Rain เสียงรักในสายฝนออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีผ่านทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม นะคะหรือว่าจะรับชมย้อนหลังกันก็ได้ค่ะผ่านทางแอป Viu และ เอ ไอ เอส Play นะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแบบ In the Rain แล้วนะคะตอนนี้พักกันสักครู่ติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ